สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปาย สวัสดีเพื่อนๆ Fc ทั่วโลก สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะทุกคน มื้อนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเนาะจ้ะ โดยเฉพาะเพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆวัยรุ่นนะจ๊ะจะชอบวันนี้มากเนาะ <laughs> สำหรับยายานี่มันผ่านมา มาหลายแล้วจ้ะ มันเบื่อไม่ว่าจะวันไหนๆก็เหมือนเดิมนะจ๊ะท่านผู้ชมสำหรับยายานะ มามากินข้าวกันจ้ะ มื้อนี้มากินง่ายๆง่ายๆเนาะจ้ะยายาทำอย่างมาที่ แจงอ่อมแจงแบบเป็นขัวขัวนะจ๊ะท่านผู้ชมขัวตับไก่ ตับไก่ใส่เนื้อไก่ใส่ไข่น้ำจ้ะ ทำแบบไม่เหมือนใคร <laughs> ในต่างแดนทำกินแบบง่ายๆเนาะจ้ะท่านผู้ชม มาจ้ะ วันวาเลนไทน์วันแห่งความสุขขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีร่ำร่ำรวยๆกันเด้อจ้ะให้สมหวังในรักทุกทุกคนเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้มีรักสำหรับน้องๆนุ่งๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกคน ขอให้มีความสุขขอให้สมหวังในความรักเด้อจ้ะ สำหรับยายานี่ <coughs> ธรรมดาแล้วจ้ะท่านผู้ชม วันแห่งความรักก็คือธรรมดาทั่วๆไปนะจ๊ะมาจ้ะมากินคำแรก อืม นึกอยากกิน นึกอยากกินแบบนี้ก็เลยกินแบบนี้เลยเฮ็ดแบบนี้เนาะมื้อนี้เนาะ จังไหนก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะให้ช่องยาย่า Channel นะจ๊ะท่านผู้ชมเปลี่ยนชื่ออีกแล้วอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็อีกบ้านนึงง่ายๆสไตล์ยาย่าในต่างแดน อันนี้ก็คือแบบว่า ลงโตเลยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดง่ายๆ กินหยังก็กินง่ายๆเนาะจ้ะ ในต่างแดน บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ดัดแปลงแบบ คนในต่างแดนเนาะจ้ะ ประเภทกับข้าวกับน้ำเราจะดัดแปลงไป จังผัดกะเพรามันก็ รวมใส่ผัก ใส่ผัก หั่นใส่ผักนี่ ใส่ ผักตามที่เรามีเราชอบนั่นจ้ะ ใส่เนื้อนำ กินแบบอืม สไตล์ของคนต่างแดนเนาะจ้ะ อืม ตอนตับ ตับไก่ มีข้าวหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมข้าวเหนียว ก็เลยอุ่นกิน อุ่นแล้วก็จักสิว่าสิกินกับหยัง ก็เลย อั่น มาเอาะ ว่าเอาะก็ได้เนาะจ้ะ เอาะตับไก่ มีเนื้อไก่ใส่นำนิดนึง ใส่เห็ด ผัก อืม ผักชีลาว ใบมะกรูด อุ่นจั่งใดก็กินบ่เบิดอยู่ ข้าว มื้อนี้สโนว์ลงเด้อแต่เต็มอยู่ สโนว์กำลังตก ตอนนี้เที่ยงครึ่ง ในสวีเดน ปีนี้มาอยู่สิบ สิบกว่าปีแล้วจ้ะท่านผู้ชม บ่แม่นยี่สิบปีมั้ง ยี่สิบปีแล้ว เพิ่งเห็นครั้งแรก อืม แสงเหนือ ตั้งแต่มาอยู่ ยี่สิบปี แสงเหนือยังไม่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นป่ะ หยิบกินผัก ข้าวเหนียวอืม อืม มันไม่พูดกินน้ำจ้ะกินคนเดียว ติดมือ ข้าวติดมือ อุ่นหลาย กินให้มันหมด ใส่ในกระติบไว้ แห้งแข็ง มันนี่ให้ทั้งสิอุ่นเนาะ เอาน้ำใส่จ้ะ น้ำราดข้าวเหนียว กินเผ็ดหลายก็แสบท้องเนาะจ้ะท่านผู้ชม ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข บ๊ายบาย บ๊ายบาย